ความรักในบางครั้งมันก็เข้าใจยากจริงๆนะครับเพราะว่าเราเองก็มีสเปคแต่ว่าอยู่ดีๆในบางครั้งเราก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ใช่สเปคนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นคุณสามีขับรถมาส่งนางเอกของเราไปสอนหนังสือนี่ครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็มีอาชีพเป็นคุณครูแต่ว่าสอนอยู่คนละโรงเรียนนะครับแล้วระหว่างที่ขับรถไปส่งอยู่นะครับฝนก็ค่อนข้างจะตกหนักทางด้านคุณสามีก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้โรงเรียนคุณสั่งหยุดหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ายังไม่หยุดนี่ของคุณได้หยุดหรอทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่าพรุ่งนี้โรงเรียนผมเขาสั่งหยุดนะเพราะว่าพายุค่อนข้างจะหนักคุณเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะรีบมารับนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็ถึงโรงเรียนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าระหว่างที่เธอกำลังจะไปสอนก็ได้จ้าเอกับเด็กสองคนกำลังเล่นมือถือนางเอกของเราก็เลยหยิบมาดูนั่นเลยครับมันสองคนกำลังดูเป็นคลิปวิดีโออยู่ซึ่งนางเอกของเราก็ได้ดูไปนะครับว่าดูแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าเด็กสองคนค่อนข้างจะดื้อนะครับมันเองก็ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับมันจะส่วนตัวได้ยังไงที่เนี่ยที่โรงเรียนนะเขาไม่ให้ดูแบบนี้หรอกไปที่ห้องพักครูเลยนะทางด้านเด็กสองคนก็เซ็งอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปสอนหนังสือนะครับแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็เข้าห้องสอนเรียบร้อยนี่ครับเธอเองก็เลยเขียนโจทย์ไว้บนกระดานนะครับแล้วก็ได้ถามว่าใครทำได้บ้างออกมาทำหน่อยสินักเรียนทุกคนก็เงียบเลยนะครับนางเอกของเราก็เลยใช้วิธีเลือกคนซึ่งคนที่นางเอกของเราหันไปเลือกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นคนเก่งประจำห้องแถมยังหล่อสุดในห้องอีกด้วยนะครับขอเรียกเป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับพอพระเอกของเราเดินออกมามันเองก็ไม่ได้คิดเลยนะครับรีบเขียนคำตอบทันทีแล้วระหว่างที่เขียนอยู่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็แอบมองนั่นเลยครับนางเอกของเราแอบชอบพระเอกอยู่นั่นเองตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็เลิกงานเรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นคุณพานโรงเดินเข้ามาถามนางเอกของเรานะครับว่ายังไม่กลับอีกหรอนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเธอเองเนี่ยรอคุณสามีอยู่งั้นถ้าคุณครูกลับผมรบกวนล็อกประตูให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูอีกตึกนึงนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าได้เลยค่ะจากนั้นทางด้านคุณพานโรงของเราก็เลยขอตัวไปดูอีกตึกนึงนะครับหลังจากนางเอกของเรานั่งรอได้สักพักใหญ่นะครับเธอเองเนี่ยก็ไม่เห็นคุณสามีมานางเอกของเราก็เลยได้กดโทรศัพท์โทรหานะครับทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่าคุณรอแป๊บนึงนะตอนนี้ผมมีนักเรียนติดค้างที่โรงเรียนกำลังรอผู้ปกครองเขามารับอยู่นางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่างั้นเอางี้ดีไหมเดี๋ยวฉันกลับแท็กซี่ก็ได้คุณเองจะได้ไม่ต้องกังวลทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่างั้นเอาตามคุณก็ได้ครับเพราะว่ามันก็ดึกมากแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายส่วนทางด้านนางเอกของเราเนี่ยก็รีบออกมาหาแท็กซี่นะครับแต่ว่าพอมาถึงหน้าประตูก็ได้จ้าเอกกับพระเอกของเรานะครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าทำอะไรอยู่พระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามันเองเนี่ยกำลังจะไปสถานีรถไฟแต่นางเอกของเราก็เห็นว่าพระเอกของเราตัวเปียกเธอเองก็เลยได้บอกนะครับว่าเธอเปลี่ยนชุดก่อนสิเดี๋ยวไม่สบายจากนั้นนางเอกของเราก็เลยพาพระเอกของเราเข้ามาข้างในแล้วก็ไปหาชุดมาให้กับพระเอกของเรานี่ครับแล้วก็ได้บอกพระเอกของเรานี่ครับว่าเธอเองเนี่ยโทรเช็คกับสถานีรถไฟแล้วตอนนี้สถานีรถไฟปิดหมดต้องให้ผู้ปกครองมารับแล้วแหละแล้วเธอโทรบอกเขาหรือยังทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกนี่ครับว่ายังเลยครับผมรบกวนครูโทรให้ผมหน่อยได้ไหมนางเอกของเราก็ได้บอกว่าได้สิ จากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบมาโทรบอกผู้ปกครองพระเอกของเรานะครับแต่ว่าทางบ้านพระเอกของเราก็ได้บอกว่าตอนนี้นะครับถนนแถวบ้านน้ำท่วมหมดเขาได้ปิดถนนไปแล้วคงออกมาไม่ได้นางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่างั้นไม่เป็นไรถ้าออกมาไม่ได้เดี๋ยวให้เขานอนที่นี่ก็ได้ค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็มีผ้าห่มมีชุดให้เปลี่ยนแล้วก็มีอาหารสำรองพอเหลืออยู่ทางด้านผู้ปกครองพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายหลังจากวางสายเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็รีบเดินมาหาพระเอกแล้วก็ได้จ้าเอกกับพระเอกของเราที่กำลังเปลี่ยนชุดอยู่นี่ครับซึ่งนางเอกของเราก็ตาค้างเลยนะครับเพราะว่าเธอเองก็แอบชอบพระเอกของเรามาตั้งนานแล้วนางเอกของเราก็เลยยืนแอบมองได้สักพักหนึ่งนะครับโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นพระเอกของเราก็หันมานางเอกของเราก็เลยตกกระจายอยู่นิดหนึ่งนะครับจากนั้นพระเอกของเราก็ได้บอกว่ารับโทรศัพท์สิครับนางเอกของเราก็เลยได้ขอตัวรับสายเป็นคุณสามีโทรมาถามนะครับว่าตอนนี้นางเอกของเราอยู่ที่ไหนทำไมยังไม่เห็นกลับบ้านอีกเพราะว่าตอนนี้คุณสามีถึงบ้านไปแล้วนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าฉันยังไม่ได้กลับเพราะว่ามีนักเรียนติดฝนอยู่ที่โรงเรียนฉันก็เลยเป็นห่วงเขานะคะงั้นให้ผมไปรอรับไหมครับนางเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแป๊บนึงผู้ปกครองเขาน่าจะมารับแล้วจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัววางสายนะครับพอวางสายเสร็จพระเอกของเราก็ได้ถามว่าที่บ้านผมจะมารับเหรอครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าที่บ้านของเธอมารับไม่ได้นะเพราะว่าน้ำท่วมถนนทางด้านพระเอกของเราก็เอะใจนี่ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเองก็แอบได้ยินนะครับว่านางเอกของเราบอกกับคุณสามีว่าจะมีผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนส่วนทางด้านนางเอกของเราก็รีบพูดแก้เขินนะครับว่าเธอหิวหรือเปล่าเดี๋ยวครูจะไปหากับข้าวให้จากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวนะครับแต่พระเอกของเราก็ได้จับมือไว้นะครับแต่ว่าพอนางเอกของเราจ้องหน้าพระเอกของเราก็รีบปล่อยมือแล้วก็ได้ขอโทษนางเอกของเรานี่ครับส่วนทางด้านนางเอกของเราก็จ้องหน้าได้สักพักหนึ่งก็เลยได้บอกว่าครูขอโทษเหมือนกันนะจากนั้นเธอเองก็เลยเดินตรงเข้ามานานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็ได้บอกว่าครูขอโทษจริงๆนะที่กลายเป็นแบบนี้ทางด้านพระเอกของเราก็รู้สึกผิดเช่นกันนะครับมันเองก็เลยได้บอกว่าผมต่างหากนะครับที่จะต้องขอโทษและผมเองก็สัญญานะครับว่าจะไม่บอกใครแล้วจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกทางด้านนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าคำตอบที่เธออยากได้ยินมันไม่ใช่คำนี้นั่นเองจากนั้นนางเอกของเราก็เลยชวนพระเอกของเรามากินข้าวนะครับพอมาถึงทางด้านนางเอกของเราไปเตรียมกับข้าวให้กับพระเอกนะครับแล้วระหว่างนั้นมันเองเนี่ยก็ได้แอบเห็นรูปนางเอกกับคุณสามีพระเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าครูแต่งงานแล้วเหรอครับนางเอกของเราก็รีบคว้ารูปมาแล้วก็พยักหน้าให้กับพระเอกของเรานะครับทางด้านพระเอกของเราก็รู้สึกผิดแล้วก็แอบเขินอยู่นิดนึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับมันเองก็เลยขอตัวกินข้าวพร้อมกับเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราก็ยืนจ้องหน้าพระเอกของเราได้สักพักหนึ่งเธอเองก็เลยถอดแหวนที่มือแล้วก็ได้พุ่งเข้ามาเปิดอันติไซนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จทางด้านคุณสามีก็โทรมาถามนางเอกของเรานะครับว่าทำไมยังไม่กลับอีกนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าเด็กนักเรียนคนนั้นผู้ปกครองไม่มารับค่ะแต่ว่าคุณเองก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงแล้วตอนนี้เราสองคนก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วผ้าห่มก็มีแล้วว่าจะชวนกันนอนแล้วล่ะค่ะคุณเองไม่ต้องเป็นห่วงนะทางด้านคุณสามีก็ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนเดิมนะครับมันเองก็เลยได้บอกนะครับว่าเดี๋ยวผมจะไปนอนเป็นเพื่อนแต่นางเอกของเราก็รีบปฏิเสธแล้วก็ได้บอกนะครับว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงคุณจะมาอยู่ด้วยได้ยังไง เดี๋ยวผู้ปกครองเขาก็ว่าหรอกทางด้านคุณสามีได้ยินแบบนั้นก็เลยต้องตามใจนางเอกของเรานะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายนะครับหลังจากวางสายเรียบร้อยนางเอกของเราก็เลยมานอนหลับฝันดีกับพระเอกแต่ว่าพอตกมาตอนดึกพระเอกของเราก็รู้สึกตัวนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานะครับทั้งสองคนก็ตื่นนอนเรียบร้อยทางด้านพระเอกของเราก็มาเปิดฟังข่าวนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกแล้วดูท่าว่าวันนี้จะตกทั้งวันนะครับซึ่งมันเองก็แอบเครียดอยู่นิดนึงแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เดินเข้ามาพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าวันนี้ฝนน่าจะตกหนักเลยครับครูกลับบ้านไปก็ได้นะผมกลัวครูจะอึดอัดทางด้านนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่ได้เธอเองก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เลยแล้วถ้าเป็นนักเรียนคนอื่นครูจะทำแบบนี้ไหมครับนางเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะเธอเองเนี่ยเป็นคนพิเศษสำหรับครูนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นทางด้านนางเอกของเราก็ยังไม่กลับอีกนี่ครับทางด้านคุณสามีเนี่ยก็เป็นห่วงหนักก็เลยโทรมาถามนะครับว่าตอนนี้นางเอกของเราอยู่ที่ไหนมันเองจะเข้ามารับแต่ว่าทางด้านนางเอกของเราก็ปฏิเสธไปเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ต้องมาหรอกไม่เป็นไรเพราะว่าอยู่กับเด็กนักเรียนจากนั้นเธอเองก็เลยได้ขออนุญาตวางสายพระเอกของเราก็ได้เปิดอันตินานเลยครับหลังจากนั้นน่ะก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านคุณสามีก็โทรมาถามนางเอกของเราเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เปิดการสอนปกติหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าวันนี้โรงเรียนเปิดปกติค่ะตอนนี้ฉันก็แต่งตัวเตรียมตัวจะไปสอนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าในล็อกเกอร์ของฉันมีชุดสำรองอยู่ทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่างั้นก็โอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะรีบไปรับเลยจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายส่วนทางด้านนางเอกของเราพอวางสายคุณสามีเสร็จเธอเองก็รีบมาปลุกพระเอกของเรานี่ครับเพราะว่าวันนี้เปิดเรียนปกติแล้วทางด้านพระเอกของเราพอรู้สึกตัวมันเองก็ได้ถามนะครับว่าตอนนี้กี่โมงพอมีเวลาเหลือหรือเปล่านางเอกของเราก็รีบดูนาฬิกาแล้วก็ได้บอกว่ามีเวลาสินั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทางด้านนางเอกของเราก็มาที่โต๊ะแล้วก็เตรียมตัวไปสอนเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ